เอาภาพนิ่งมาทำเป็นคลิปคำคมตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ
ไปที่แอป capcut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้าไปครับ เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ผมเลือกรูปที่ 1 เป็นรูปนี้ครับ รูปที่ 2 เป็นภาพนี้แล้วกันครับ ภาพที่ 3 เป็นภาพนี้ครับ เพิ่มเข้ามา 3 ภาพนะครับ ต่อมานะครับจะทำการปรับขนาดของคลิปให้ได้เป็น9:16 แนวตั้งนะครับ จิ้มมาที่อัตราส่วนภาพครับ มาที่9:16 แบบนี้แหละครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขอบันทึกเสียงก่อนก็แล้วกันครับ มาที่ระบบเสียงนะครับ แล้วเลื่อนหาเจ้าตัวไมโครโฟนนี่ครับ เสียงบรรยายครับ จิ้มเข้าไปครับ ให้เรากดค้างที่ไมค์สีฟ้านี้เลยนะครับ แล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ ถ้าความสุขคือการทำงาน ก็จงทำงานให้มีความสุข แต่ถ้าเหนื่อยนัก ก็จงหยุดพักเสียบ้าง ไม่ต้องถึงกับปล่อยวาง แต่พักเสียบ้าง ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ เรียบร้อยครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ จะเห็นว่าคลิปเสียงเรายาวกว่าคลิปวิดีโอที่เราเอามานะ เราก็ค่อยๆ ปรับเจ้าตัวคลิปภาพนิ่งนะครับ ให้มันยาวนะครับ ยืดเอาได้ครับ ค่อยๆยืดเอาทีละนิดนะครับ หนึ่ง ให้มันเท่าๆกันนะ เรามี 3 คลิปเนาะ ให้มันเท่าๆกันนิดหนึ่งนะครับ จังหวะมันจะได้พอดีๆกันหน่อยครับ ก็ยืดนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆนะครับ แป๊บ ได้ยัง อีกนิดหนึ่งครับ อีกนิดหนึ่ง คลิปแรกบ้างครับ ปั๊บ ปึ๊บ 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 เต็มยัง ยังไม่เต็มนะฮะ ค่อยๆยืดทีละคลิปครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะ ได้ยัง ประมาณนี้ อุ้ย ยืดเตลิด <laughs> อ่ะ นี่ครับ โอ้ โลโก้ขึ้นมาเผลอโดนนะ ลบได้ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ทำการปรับภาพนิ่งให้มันมีการเคลื่อนไหวก็แล้วกันครับ จิ้มไปที่คลิปนะครับ ขยายให้เต็มกันครับ ตึ๊ก เรียบร้อยนะ จิ้ม keyframe หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปที่ด้านท้ายของคลิปครับ ด้านท้ายนะครับ ทำการขยายอีกทีครั้งหนึ่งครับ จิ้มที่คลิปก่อนนะครับ ขยายเลยครับ ขยายนิดหน่อยก็พอครับ ให้คลิปภาพนิ่งเราเหมือนมีการเคลื่อนไหวสักหน่อย คลิปนี้ก็เหมือนกันครับ ขยายเต็มครับ จึ๊ก จิ้ม keyframe หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปที่ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ขยายอีกนิดหนึ่ง ซูมนิดหนึ่งนะครับ มันเกิดการเคลื่อนไหวสักหน่อย โอเคไหม โอเคครับ คลิปนี้ก็เช่นกันครับ ครับ นะครับ จิ้ม keyframe แล้วก็ไปที่ตอนท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะซูมหนักๆหน่อยแล้วกัน ให้มันดูแบบเห็นหน้าเราจะชัดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ระหว่างคลิปมันดูแบบแหม เงาๆเกินไปนะครับ มันดูตัดชนกันไปนะ จิ้มที่ตรงกลางระหว่างคลิปเลยครับ ใส่เอฟเฟกต์ให้สักนิดหนึ่งครับ ใส่ mix ก็พอมั้ง แบบว่าค่อนข้างละลายละลายก็พอแล้วครับ มาที่ภาพซ้อนนะครับ แล้วก็มา mix เอาละกัน ง่ายดีครับ นี่ครับ จึกเข้าไปครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ติ๊กถูกเข้าไปครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ จิ้มเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ภาพซ้อนนะครับ ใช้ mix นี่แหละง่ายดีที่สุดแล้วนะครับ ดูเนียนที่สุดแล้ว ความยาวประมาณนี้ ติ๊กถูกเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการใส่เอฟเฟกต์ให้กับคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ให้มันแบบดูน่าสนใจมากขึ้นนะ มาที่ด้านหน้าของโปรเจกต์เลยนะครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ มาที่เอฟเฟกต์วิดีโอนะครับ ผมจะใส่ความฟรุ้งฟริ้งเข้าไปนะครับ เลื่อนไปที่ดาวกันแล้วกัน ดูแบบมีอะไรเยอะดีครับ ดาวดาวดาวอยู่ตรงไหนจ๊ะ ดาวเจอแล้ว จึงเข้าไปครับ เราก็ใส่รูปดาวแบบว่าฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งหน่อย อันไหนก็ได้ครับ ลองใส่ดู
ถ้าความสุขคือการทำงาน
นะครับ ชอบแบบไหนก็ลองดูครับ
ถ้าความสุขคือ
นี่อันนี้ดีกว่า
ถ้าความสุขคือการทำงาน
อันนี้ดูฟรุ้งฟริ้งดี ปรับแก้ได้นะครับ ปรับความเร็วได้
ถ้าความสุข
โอ้เร็วไปเร็วไป
ถ้าความสุข
ไม่ต้องเร็วมาก
ถ้าความสุขคือการทำงานก็จบ
โอเคครับ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอนะครับ นี่โอ้ ยืดอันนี้ก่อนครับ ยืดเอฟเฟกต์ให้มันเต็มก่อน ยืดให้มันเต็มคลิปของเราเลย ให้มันคลุมทุกคลิปของเราครับ ได้3อันแล้ว ยังไม่พอนะครับ ขอใส่เสียงเข้าไปหน่อยแล้วกัน มันดูตื่นเต้นหน่อย ให้มันดูแบบให้กำลังใจหน่อยครับ back กลับมา มาที่ระบบเสียงครับ มาที่เสียงครับ แล้วผมก็ไปที่เชิงพาณิชย์นะครับ แล้วผมก็เลื่อนหา ฮอฟฟูนะครับ แล้วก็เลือกเพลง โอ้ จะจำเพลงได้ไหมเนี่ย เพลงมันเยอะจังเลยฮะ เดี๋ยวเลือกหาสักอันหนึ่งนะ ต้องมีสักอันสิ นี่อันนี้นะครับ ผมติ๊กถูกเข้าไปครับ ลองดูครับ
ถ้าความสุขคือ
นี่นะครับ แล้วก็ปรับความดังของเสียงดนตรีลงมาสักนิดนึงครับ ไม่ต้องให้ดังมากนะครับ
ถ้าความสุขคือการทำงาน
ให้มันคลุมไว้ครับ ให้มันคลุมคลิปของเราไว้ แล้วก็มาที่ตอนท้ายของคลิปนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนท้ายออกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำให้มันค่อยๆเฟดเอาออกครับ จิ้มมาที่เลือน แล้วก็จิ้ม
ถ้าความสุขคือการทำงาน
เลือนหายออกไปครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้คลิปคำคมเท่ๆ เอาไปใช้แล้วครับ Export เลยครับ จึงเข้าไปครับ
ติดขัดเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปการคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับอาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ